สวัสดีครับวันนี้ฟูลไทม์หามาเล่าขอนำเสนอเรื่องราวทีมใหญ่ที่ออกสตาร์ทย่ำแย่ที่สุดในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ากันแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดณตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทบจะไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าเรากำลังจะไปที่ทีมไหนเป็นทีมแรกทีมนั้นก็คืออาร์เซนอลที่มีท่านมิเกลอาร์เตต้าคุมบังเหียนอยู่อาร์เซนอลนะครับถือเป็นทีมใหญ่ในอังกฤษที่ผิดหวังในพื้นที่ยุโรปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วพอมาซีซั่นนี้นะครับได้ทำการเสริมทัพนู่นนี่นั่นแฟนเดอะกันเนอร์นะครับคงคิดไปทางเดียวกันว่าเอาแล้วพี่ต้ากูมาแน่ซีซั่นนี้เปิดมาเกมแรกนะครับเจอน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดแฟนๆคิดว่ายังไงก็ต้องกินหมูสามแต้มแน่ๆในนัดนี้แต่ไม่ครับพี่แกโดนล่อไปสองประตูต่อศูนย์คาหลังพึ่งพิฆาตหลังจากนั้นนะครับอีกสองนัดพี่ต้าแกแจกครบเซตโดยโดนสิงห์บลูไปสองประตูต่อศูนย์คารังปืนพักเกมใหญ่ในลีกมานะครับพี่ต้าเราก็เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหกประตูต่อศูนย์เป็นทีมที่ตกชั้นไปแล้วเจอกันในลีกครับมาอีกสุดสัปดาห์นะครับพี่ต้าแกโดนแมนซิตี้สอนไปอีกห้าประตูต่อศูนย์คาอาดิฮัสสเตเดียมแฟนๆถึงกับอุทานเช็ดเคแช่อยู่ท้ายตารางมาสามเกมติดเลยเหรอสุดท้ายแล้วนะครับพี่ต้าของเราก็พาทีมกู้ชีพอีกครั้งในการเอาชนะเกมลีกสองเกมติดด้วยหนึ่งประตูทั้งสองเกมจากการเอาชนะทีมอย่างนอริชซิตี้และเบิร์นลีย์ตบท้ายด้วยการเข้ารอบลีกคัพรอบสี่ที่ถลุงวิมเบิลดันไปสามประตูต่อศูนย์สุดมันเลยนะพี่ต้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่ใช่แค่อาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นที่ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่แบบนี้นะครับทั้งนี้ยังรวมไปถึงเลสเตอร์ซิตี้แข่งไปห้าเกมนะครับแพ้ไปสามวูฟแฮมตันที่ไม่มีนูโน่แข่งห้าแพ้ไปสี่ชนะไปหนึ่งลีดของท่านบีเอลซ่าแข่งไปห้าเสมอสามแพ้ไปสองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสาลิกาดงที่แพ้แบบหมดรูปทีมเก่าทีมแก่ด้วยผลงานแข่งห้าแพ้สามเสมอสองจมอยู่อันดับสิบแปดมีอยู่สองแต้มนะอ่ะทีนี้นะครับเราข้ามฟากไปฝั่งของสเปนกันบ้างนะครับอาจจะสั้นหน่อยแต่เรื่องนี้เราต้องคุยเพราะทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาที่มีโรโน่คูมันคุมอยู่ในเวลานี้ถึงจะยังไม่แพ้ใครแต่ก็ถือว่าทีมคว้าน้ำเหลวอยู่ไม่ใช่น้อยจากผลงานในลีกตอนนี้นะครับแข่งไปสี่เกมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลนี้ก่อนบาร์เซโลนาเตะกับคาดิสนะครับซึ่งผลงานในตอนนี้ของบาร์เซโลนาในมือของคูมันคือแข่งสี่เกมเสมอสองชนะสองนะครับแถมยังแพ้คาหลังให้กับเสือใต้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามอิ่มๆกันไปเลยนะจ๊ะ โดยตอนนี้นะครับมีกระแสมาแรงว่าขาเก้าอี้ของคูมันนั้นเริ่มสั่นคลอนบ้างแล้วนะครับหลังสื่อประโคมข่าวกันเข้ามาว่าทางสโมสรยกหูโทรหาทั้งอันเดรีย ปิโรและอันโตนิโอคอนเต้นะครับอยู่บ้างประปรายรวมถึงแฟนบอลที่เริ่มออกมาแสดงจุดยืนคูมันเอาเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้นะครับเราไล่ไปไล่มานะครับมาถึงฝั่งของเยอรมันก็มีทีมใหญ่ที่มีปัญหาอยู่อย่างอาเบไลซิกนะครับที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยโค้ชเจสซี่มาร์ชกุนซือชาวอเมริกันนะครับที่ย้ายทีมจากในสังกัดเดียวกันนะครับอย่างเลดบูลเซาบวกเข้ามาคุมอาเบไลซิกในซีซั่นนี้ยังถือว่ากระท่อนกระแท่นหากจะเทียบกับโค้ชคนเก่าอย่างยูเรียนนาเกลมันส์ที่ย้ายไปคุมกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยอาเบไลซิกออกสตาร์ทไปแล้วห้าเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามแทบจะไม่เหลือเค้าโครงทีมพลังหนุ่มจากซีซั่นที่แล้วเลยแฟนบอลนะครับก็ยังถือว่ายังทรงๆอยู่นะครับเพราะพี่แกเพิ่งมาคุมซีซั่นแรกเพิ่งคุมทีมได้แค่ห้านัดและหลังจากนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าทีมพลังหนุ่มทีมนี้จะกลับมาพังงาดได้อีกหรือเปล่านะครับอ่ะเราข้ามไปลีกต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอย่างลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับทีมแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วอย่างลิวที่มีผลงานนะครับเจ็ดเกมเสมอสองแพ้สามชนะสองและผลงานในแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เสมอกับโวบวกโดยเสมอเจ้ากันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ในเกมนั้นนะครับโวบวกพวกเขาเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่หกสิบสองแต่พี่ลิวของเรานะครับก็ไม่มีโอกาสกระดิกสกอร์เลยนอกจากทีมแชมป์อย่างพิลิวส์นะครับที่ออกตัวได้ห่วยแตกแล้วนะครับก็ยังมีทีมช่างปั้นนักเตะอย่างโมนาโกที่อยู่เหนือพิลิวส์ไปหนึ่งอันดับเท่านั้นเองนะครับด้วยผลงานออกสตาร์ทเจ็ดเกมชนะสองเสมอสองแพ้ไปถึงสามแต่หากของพี่ลิวส์นะครับนั้นเข้าใจได้ตรงที่นักเตะตัวหลักของพวกเขาที่โชว์ฟอร์มเก่งนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วต่างออกจากทีมไปหาประสบการณ์ใหม่ๆไปเติบโตนะครับรวมถึงโค้ชของพวกเขาที่ย้ายออกไปด้วยนะครับทำให้ทีมต้องมาจูนกันใหม่ในซีซั่นนี้แต่ของโมนาโกนะครับดูยังไงก็เป็นนักเตะชุดเดิมที่หวังพึ่งได้แต่ก็มาดูกันนะครับว่าทั้งซีซั่นนี้แชมป์เก่าอย่างพี่ลิวส์ทวงบัลลังก์ได้หรือเปล่าและทีมช่างปั้นอย่างโมนาโกจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมนะครับในส่วนของลีกกันโซซิเลียอาอิตาลีนะครับนี่ก็ต้องหนีไม่พ้นทีมอย่างยูเวนตุสที่ในตอนนี้นะครับเปลี่ยนโค้ชมาเป็นมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกุนซือชาวอิตาลีนะครับที่กลับมาคุมครั้งที่สองให้กับยูเวนตุสยูเวนตุสนะครับก็เป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับในการลงเล่นลีกไปห้านัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปอีกสองนะครับแต่ในเกมยุโรปนะครับยังถือว่าโอเคหน่อยกับการเอาชนะเมาโมในเกมแรกของแชมเปี้ยนลีกสามประตูต่อศูนย์ทีมทีมนี้นะครับหลังโรนัลโดตัดสินใจย้ายทีมออกไปหลายคนคิดไปต่างๆนานานะครับว่าใครกันที่จะมาเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ให้กับพวกเขาแต่คำถามนี้นะครับได้ตอบข้อสงสัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะพวกเขายังมีอัลบโรโมราตาเปาโลดีบาร่าเฟเรริโกเคียอิซาที่พร้อมระเบิดประตูคู่แข่งในทุกเกมนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของทีมใหญ่ที่ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับเพจ Full Time Thailand สวัสดีครับ